สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลาจุ่มนะครับผมวันนี้ก็ได้นำเนื้อปลาเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำสะอาดสักหนึ่งน้ำนะครับ จากนั้นใส่เกลือลงไปขยำให้ทั่วเลยนะครับ ตามด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบครับผม ขยำล้างเกลือออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวแป้งมันลงไปขยำตามด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบครับ จากนั้นก็ล้างแป้งมันเนี่ยออกจากตัวปลาให้สะอาดเลยนะครับผม เท่านี้ก็ได้เนื้อปลาแล้วเรียบร้อยครับ จากนั้นก็นำมาจัดเรียงใส่ถาดรอเสิร์ฟเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็จะโรยเป็นตัวต้นหอมซอยลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะนำตัวปลาแล้วก็หัวปลานะครับ มาล้างล้างเลือดออกซะหน่อยนะครับ สักประมาณสองน้ำนะครับผม จากนั้นก็ล้างเหมือนกันกับเนื้อปลาเลยครับ ใส่เป็นตัวเกลือลงไปขยำนะครับ จากนั้นก็เทน้ำสะอาดลงไปล้างตัวเกลือออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวแป้งมันลงไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับ การที่เราใช้แป้งมันลงไปล้างเนี่ยก็จะดับกลิ่นคาวของปลาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยล้างตัวแป้งมันออกอีกทีหนึ่งพักสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ครับ มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นพริกแดงจินดาตามด้วยกระเทียมรากผักชีนะครับ ผมน้ำตาลปี๊บตามด้วยมะนาวนะครับ ผงชูรสสักเล็กน้อยแล้วก็เกลือนะครับผมตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำต้มสุกนะครับ จากนั้นก็ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับ ค่อยๆชิมค่อยๆปรุงให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวใบผักชีนะครับ ลงไปปั่นแค่พอแหลกก็พอนะครับ ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากนะครับ เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราแล้วครับ มาเตรียมน้ำซุปปลาจุ่มนะครับ ผมใช้เป็นน้ำสะอาดนะครับ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยขิงข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดหอมแดงนะครับอ่าใบมะกรูดเราลืมใส่นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยตัวคนอก้อน แล้วก็จะมีขิงหั่นแว่นด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไป น้ำร้อนได้ที่เราก็จะใส่เป็นตัวซีอิ๊วขาวตามด้วยซอสปรุงรสนะครับผมแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ ใส่อย่างละหนึ่งทัพพีก่อนค่อยๆชิม แล้วก็คนปรุงรสให้ได้รสชาติตามที่ต้องการนะครับ ตามด้วยผงชูรสสักเล็กน้อยครับ ต้มไปเรื่อยๆจนเราปรุงเราชิมจนได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นตัวตัวปลาแล้วก็หัวปลาลงไปต้มได้เลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้น้ำซุปของเราแล้วนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ กับเมนูปลาจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำกับน้ำซุปแบบหอมๆนัวๆนะครับ กลิ่นตอนนี้ก็จะหอมมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำกินกับครอบครัวเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ หรือว่าใครจะจดสูตรไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ